ค่ะทุกๆคนวันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็วันนี้เมย์ก็ยังไม่อาบน้ำนะคะ ก็ เวลาเป็นเวลา 10:29 นะคะ ก็ยังไม่อาบกำลังจะไปอาบแต่ว่า พอดีนึกได้ว่าจะไปทำคลิปก่อนอาบน้ำก็คือ เราเป็นคนที่ชอบอาบน้ำช้านะคะ เพราะว่าขี้เกียจนะคะ โอเคกำลังว่าจะไปอาบนะคะ แล้วก็ วันนี้ เมื่อวานเราไปวัดมาใช่ไหมแล้วก็ไปแดงอินโด แล้วก็ไปซื้อสกุชชี่ตัวนี้ชิ้นหนึ่งมาแค่ชิ้นเดียวเพราะว่ามันมีอีกชิ้นหลายๆชิ้นด้วยแหละแต่ว่า คือว่าเบสเพิ่งไปเห็นสกุชชี่ที่มันหลายๆชิ้น ตอนจะกลับบ้านแต่ซึ่งตอนนั้นจ่ายตังค์แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะมันคืออะไรไม่รู้อะ ก็ เดี๋ยวเรามาบีบให้ดูก่อน แต่มันจะเป็นแบบนิ่มๆอะ ไม่ค่อยสโลว์เดี๋ยวเราจะไปแช่เย็นกันนะคะว่า ถ้าแช่เย็นแล้วเนี่ย มันจะ แข็งเอ้ยมันจะสโลว์หรือว่าแข็งหรือเปล่า ก็เป็นสีเหลืองประมาณนี้นะคะ ถ้าใครรู้จักชื่อก็เม้นลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเราจะอาบน้ำสระผมซึ่งใช้เวลานานมากนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่า เนี่ยสกุชชี่ชิ้นเนี่ย จะ เป็นยังไง เพราะว่าเราอาบน้ำช้าทั้งสระผมด้วยอะค่ะ ก็เป็นคนที่อาบน้ำช้านะ นี่นะ ไปอาบน้ำแล้วนะ บ๊ายบาย 3 2 1 ไป <laughs> เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จดีกว่า โอเคค่ะ ก็ ตอนนี้ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ สระผมอีก ตอนนี้เวลา 10:51 นะคะอาบไปตั้งแต่ 10:30 จนถึง 51 เลยโอ้โห ซึ่งเราอาบน้ำสระผมเสร็จแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาแต่งตัวเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสกุชชี่ตอนนี้เราเป็นไงบ้าง พร้อมยัง ไปเลยดีกว่า ก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปตรงตู้เย็นนะคะ แป๊บนึงนะ โอเค ถึงละ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็สกุชชี่เราก็อยู่ ตรงนี้ที่เราชี้อยู่อะ หยิบออกมาเลย โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค อาจจะมีเสียงรบกวน เพราะว่าน้องเราอยู่กับน้องหมาค่ะเขาอยู่กับเพื่อนกับน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เสียงน้องนะเดี๋ยวถ้ามีเสียงน้องรบกวนก็ต้องขออภัยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเหมือนหายเย็นเร็วอะเนี่ยดูนะเดี๋ยวมาบีบกัน เนี่ยมันเหมือนหายเย็นเร็วมากอะคือเราเอามาวางแบบเดียวเอง ดูสิ ความสโลว์ตอนแรกมันสโลว์แบบขึ้นเลยใช่ไหมแต่นี้มันแข็งอะ มันเป็นสกุชชี่อะไรก็ไม่รู้อะ ก็สโลว์นะ นิดหน่อย นี่ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคก็คือมันนั่นแหละเดี๋ยวเรามาแกะดีกว่า คือเราโดนแม็กหลายรอบแล้ว เดี๋ยวนะ เพื่อนๆขาคือเมย์อะท้อมากเลยรู้ป่ะก็คือเนี่ยเพื่อนๆอะกดติดตามเมย์ก็จริงแต่ก็ขอบคุณนะแต่ว่าคือ เมย์เวลาแบบให้ทำแบบกิจกรรม เล็กๆน้อยๆแบบอย่างเช่นไปกด ติดตามหรือว่าแอดเฟซเมย์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆ คือไม่เห็นเพื่อนๆไป ไปอะไรนะ ไปติดแอดหรือว่าไปทักแชทมาว่าได้เฟซมาจากไหนอะไรเงี้ย เมย์ไม่เห็นมีสักคนเลยอ่ะคือเมย์ก็เสียใจนะคะที่ทุกคนมาทำแบบเนี้ยคือเราไม่ได้ว่านะแต่ว่าเราเสียใจว่าทำไมเรา บอกแล้วทำไมเขาไม่อย่างเช่น Q&A อย่างเงี้ยเราบอกว่าที่เราอยากให้ทุกคนอะติดตามเฟซเมย์หรือว่าแอดไปเพราะว่า เวลาเราจะ <coughs> เวลาเราจะแจ้ง แบบ แจ้งว่าเราจะทำ Q&A เราก็โพสลงเฟซได้เราไม่ต้องทำคลิปให้เสียเวลาแบบลงอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาใช่ไหมล่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะแต่ว่าจะลงคลิปอยู่บางช่วงที่ พอจะมีคลิปอะไรให้ลงก็ลงนะช่วงนี้นะคะก็ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะน้องเขาอยู่นะคะโอเคค่ะก็คลิป ก็มันจะมีอยู่2คลิปนะคะ ช่องของปุ๊กนะคะ ช่องของปุ๊กก็ช่องปุ๊กนะคะปุ๊กก็จะลงคลิปเกี่ยวกับตอนนั้นเมย์ไปซ้อมวงโยวันเสาร์ที่แล้วนะคะปุ๊กก็เลยถ่ายคลิปก็มีเมย์อยู่ด้วยเมย์ก็บอกไปแล้วว่าช่องอะไรนะคะก็เข้าไปดู Facebook เอ้ยไม่ใช่ ช่องของปุ๊กนะคะเข้าไปดูมันจะมี2คลิปก็คือคลิปตอนรถโรงเรียนนะคะดาราพวกเกาหลีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาก็มาโรงเรียนเมย์ใช่ไหมล่ะปุ๊กก็ถ่ายคลิปไว้แล้วปุ๊กก็ถามเมย์ว่าความรู้สึกเป็นไงแล้วก็อีกคลิปนึงก็ซ้อมวงโยนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ ก็บางช่วงก็ถ้าเราอยู่กับปุ๊กเราอาจจะทำคลิปกับปุ๊กประมาณนั้นแหละโอเคนี่เดี๋ยวแกะกัน เดี๋ยวเอาแม็กออก เล่นกันเบาๆนะครับ กลิ่นแบบ ธรรมชาติไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลย อุ๊ยสโลว์อะ สโลว์ไหมสโลว์มากอะ โอเค เมื่อกี้เราก็ลงไปส่งน้องมานะคะ <laughs> นี่ก็สโลว์นะสโลว์ ปีกไปชี่สโลว์ หอมโอเคคลิปนี้ก็ยาวมากพอแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่แล้วโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตาม Facebook เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมที่บอกกันไว้นะคะว่า เดี๋ยว เพื่อนทางมานะคะก็อย่าลืมที่บอกไว้นะว่า มันจะมีอยู่บางช่วงที่เมย์ลงคลิปกับเพื่อนนะเอ้ยลงคลิปกับปุ๊กนะคะก็คือช่องของปุ๊กก็จะมีคลิปอยู่2คลิปที่เมย์ลงด้วยประมาณนี้ ก็อย่าลืมเข้าไป ดู <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนกับเจ้าสกุชชี่ตัวนี้นะคะ คลิปนี้ยาวมากแล้วอ่ะ7 นาทีแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวจะมีคลิปอยู่คลิปเดี๋ยวจะทำคลิปอีกก็คือคลิปต่างหน้านะคะ ต่างหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะ ลองไปดู เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ก็จะลงคลิปก่อนแล้วก็ทำงานบ้านนะคะซึ่งวันนี้วันหยุดของเมย์นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำการบ้านก่อนแล้วก็จะถ่ายคลิป แต่ง ถ่ายคลิป แต่ง หน้านะ <laughs> โอเคบ๊ายบายไปละไปจริงๆละ